อรุณสวัสดิ์ หรือ Good Morning จากวัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ขอให้ทุกท่านจงฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า อัชเชวะ กิจจมาตัปปัง โก ชัญญา มรณัง สุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ คือคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเตือนเอาไว้ว่า เราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ อาจจะตายตอนหนุ่มตอนสาว หรือตอนเฒ่าตอนแก่ แต่ก่อนจะตายก็ควรจะสร้างความดีเอาไว้ เรานึกเสมอว่าเราควรทำความดีในวันนี้ดีกว่าจะรอพรุ่งนี้ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่สาธุชน โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ